ตอนนี้ถ่ายแสงน้อยๆอยากให้เห็นไอมันกำลังตลบอบอวนครับนี่เห็นไหมครับ <laughs> ร้อนๆนึกวาดภาพเอาก็คงจะพอนึกภาพออกนะว่าจะอร่อยสักปานไหน มาดูเขาผัดผักครับวันนี้ ไม่รู้เขาจะทำแบบไหน จะมาจำวิธีเอาไว้ เผื่อเวลาอยู่คนเดียวจะได้หัดทำครับ <laughs> อ๋อ รู้แล้ว พอน้ำมันเดือดเขาใส่กระเทียมลงไปก่อน คอยดูคอยดูเขาจะใส่อะไรอีก กระเทียมเริ่มหอมครับ เริ่มหอมกลิ่นกระเทียม <laughs> ผมพูดผิด กระเทียมก็ไม่ใช่หอมนะครับ หัวกระเทียมคือหัวกระเทียม ตอนนี้ผัดสักครู่ ก็เริ่มจะ ออกสีเหลืองๆแล้วครับ แล้วก็หอมครับ อันนี้คืออะไร
เห็ดหอมสด
เห็ดหอมสด <laughs> ผมแล้วก็ เคยเก็บแต่เห็ดหญ้าเห็ดโคนเห็ดอยู่ในป่าตามทุ่งตาม ป่าหญ้าทำโคนต้นไม้ครับ เห็ดแบบนี้ไม่คุ้น มันเป็นของตลาดนะ
ของตลาด
เห็ดสมัยใหม่ อ้าวนี่ผักลงไปแล้ว <coughs> โอ้ยขอไปท่านผู้ชม อันนี้พอรู้จักอยู่ มี กระหล่ำมีอะไร แครอทหรือเปล่า
ใช่กะหล่ำแครอท
กระหล่ำแล้วก็แครอท
มีบรอกโคลีสีเขียว
อะไรเคอรี่เคอรี่ไม่รู้
บรอกโคลี
เรียกไม่ถูก ดูเอาครับท่านผู้ชม
ตามด้วยเห็ดต่างๆแล้วแต่
เออ อันนี้เห็ดอะไรขาวๆต้นขาวๆนี่
จำชื่อไม่ได้แล้วเห็ด เยอะแยะมากมาย
อันนี้เป็น เห็ดอุตสาหกรรมครับ <laughs> ผมเรียกเอง คือ เขาปลูกเป็นเชิง พาณิชย์ ทำเป็นอุตสาหกรรม แต่ไม่ใช่อุตสาหกรรมชื่อพันธุ์เห็ดนะครับ <laughs> มันไม่ได้อยู่ในป่านะครับเลยผมเรียกเล่นๆไปงั้นแหละ ผัด แบบนี้ก็ดูท่าทางน่าจะไม่ยากเมื่อกี้ก็ใส่ซอสลงไป กลิ่นหอมละ
น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว
อ๋อน้ำมันหอย น้ำ
น้ำปลานิดหน่อย ซอสฟ้าเขียว ตามด้วยที่ขาดไม่ได้ พระเอกของบ้านนี่ละ
ผงนัวครับผงนัวถ้าขาดนี้แล้วผมก็ขาดใจเลยครับ <laughs> ใส่เล็กน้อย พอเป็นกระใสครับ
ผัดไม่นานแต่ว่าอันนี้นานนิดนึงเพื่อคนคนคน
อืมเหยาะน้ำไปนิดนึงไม่ให้มันแห้งจนเกินไป แต่สังเกตดูเอ๊ะทำไมไม่มีพริกเนี่ยถามคนทำก่อนว่า
วันนี้ไม่ใส่พริกค่ะ
สูตรนี้ไม่ใส่พริก อ๋อแสดงว่าถ้าอยาก อาจจะได้รสพริกก็ต้องเอาไป
ใช่ พริกชี้ฟ้าก็ได้พริกชี้ฟ้าแดงหรือไม่ก็พริก
เอา ละลายน้ำพริกแล้วก็ตักราดลงไปอีกทีหนึ่งตอนกินข้าวก็ย่อมได้เนาะ
แล้วแต่สะดวก แล้วแต่คนชอบ โอเค เราจะให้เห็ดสุกหน่อย
ธรรมดาผัดผักนี่เขาไม่ค่อยให้มัน
ไม่นาน
ไม่ให้สุกนานไม่ให้เฉามาก
แต่วันนี้มันมี
หนึ่งเสียอรรถรสเสียความกรอบความหวาน สองเสียวิตามินเสียคุณค่าทางอาหารเยอะ <laughs> เขาว่ามา เวลาผ่านไปสี่นาทีครึ่งครับ เตรียมจะตักแล้ว นี่ ห้านาทีพอดีพอดีเลยตักได้เลยครับนี่ห้านาทีแล้ว ตั้งแต่ตอน ใส่กระเทียมจนถึงตอนนี้ ห้านาที ตักได้เลย
เพราะผักบางอย่างเราลวกไว้ก่อนก็อย่างบรอกโคลีและกะหล่ำดอกเนี่ยเราก็ลวกเอาไว้นิดหน่อย
อืม
จะได้ผัดเร็วขึ้นเพราะนอกนั้นผักมัน
เสด็จญาติครับ <laughs> เหลือแต่กระทะ อยากให้เห็นไอมันกำลังตลบอบอวนครับนี่เห็นไหมครับ <laughs> ร้อนร้อน แต่วันนี้ไม่ได้ชิมให้ดูนะครับ น่ากินไหมครับท่านผู้ชม ถ้ารับชมแล้วถูกใจกดไลค์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยววันหลังจะทำเมนูอื่นให้ชมอีกขอบคุณสวัสดีครับ